สวัสดีครับทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับกับสวัสดีครับท่านที่เกิดราศีตุลนะครับกับผมโกโก้พ่อมดน้อยนะครับจะเกิดราศีตุลเดือนตุลาคมหรือลัคนาตุลก็ได้นะครับผมจะใช้ไพ่พยากรณ์สองชุดนะครับชุดแรกเป็นไพ่ตัวเลขนะครับถ้าดวงดีมีโชคในเดือนสิงหาคมนี้เป็นเป็นการอธิษฐานคำพยากรณ์เสี่ยงทายให้กับชาวราศีตุลถ้าท่านจะดวงดีมีโชค ไพ่เสี่ยงทายหกใบแรกนี้จะขึ้นมาเอ็ดแดงหรือสิบแดงเอ็ดก็คือตัว A นะครับแต่ถ้าดวงไม่ดีมีเคราะห์ติดขัดไพ่เสี่ยงทายจะขึ้นมาเอ็ดดำหรือสิบดำนะครับเป็นการอธิษฐานไพ่พยากรณ์ของช่องโกโก้พ่อมดน้อยนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกใบนี้นะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ราศีตุลก็ตั้งแต่ประมาณวันที่สิบห้าตุลาคมจนถึงวันที่สิบห้าพฤศจิกายนของทุกๆปีโดยประมาณนะครับหรือลัคนาตุลก็สามารถรับชมรับฟังได้หรือจะเกิดเดือนตุลาคมก็สามารถรับชมรับฟังได้สิ่งไหนดีๆก็ขอให้เกิดขึ้นกับทุกๆท่านนะครับอันไหนไม่ดีก็เป็นแค่คำพยากรณ์นะครับมาดูกันว่าเบื้องบนในเดือนสิงหาคมนี้ชาวราศีตุลเป็นอย่างไรบ้าง ห้าแดงดาวพฤหัสเด่นสติปัญญาเริ่มบังเกิดมีห้าแดงบ้านที่อาศัยให้โชคด้วยดาวพฤหัสเด่นสติปัญญาเริ่มมีแนวคิดดีๆอะไรต่างๆเริ่มจะมีความคิดเริ่มที่จะมีช่องทางหลายสิ่งหลายอย่างในดวงชะตาของท่านที่คิดไว้อาจจะสำเร็จเร็วๆนี้ก็ได้นะครับตำแหน่งที่สอง แปดแดงเกี่ยวกับเรื่องทรัพย์การเงินเรื่องการเจรจาเอกสารสัญญาเลขแปดคือแทนตำแหน่งของเลขราหู วันนี้ก็วันที่แปดเลขแปดก็เกี่ยวกับการทำสัญญาเอกสารสัญญาต่างๆการเจรจาที่เป็นรูปธรรมหรือนามธรรมก็ได้มีเกณฑ์สำเร็จสมปรารถนาแต่เจ็ดดำจรจากระวังการเดินทางหกล้มถ้าถ้าเป็นสูงอายุหน่อยแข้งขากระดูกไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับหรือระวังการจรการเดินทางอาจจะมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับรถพาหนะยิ่งถ้าเป็น ราศีตุลที่เป็นแจ็คหนุ่มรูปร่างเล็กสันทัดระวังเกี่ยวกับการจรการเดินทางถ้าไม่เป็นกับตัวท่านก็เป็นกับรถพาหนะของท่านนะครับ ดวงดีมีโชคเอ็ดแดงสิบแดงดวงไม่ดีมีเคราะห์ติดขัดเอ็ดดำสิบดำอธิษฐานเสี่ยงทายออกมาได้เอ็ดดำเลยนะครับแต่ที่ต้องระมัดระวังหนึ่งแหละตำแหน่งของแจ็คหนุ่มนะครับหรือท่านที่เกิดวันเสาร์ราศีตุลแจ็คหนุ่มรูปร่างรูปร่างเล็กดำสันทัดหรือถ้าเป็นเพศหญิงอาจจะค่อนข้างที่จะคล่องแคล่วคล่องตัวรูปร่างเล็กสันทัดก็ให้ระวังไว้อ่ะห้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งแจ็คหนุ่มรูปร่างเล็กสันทัดก็ให้ระวัง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะเกิดหรือไม่เกิดก็ได้นะครับ แต่ในนี้มันขึ้นมาอย่างนี้ก็ทำนายตามไพ่เสี่ยงทายนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ดีเด่นดีๆก็คือ ท่านที่เกิดวันพุธหรือวันพฤหัสดาวเอกสารเด่นนะครับ วันพุธหรือวันพฤหัสก็ได้ ดาวเอกสารลอตเตอรี่ก็เป็นเอกสารอย่างหนึ่งนะครับลอตเตอรี่ก็ได้ รอเจรจาทำสัญญาอะไรต่างๆ ก็มีเกณฑ์สำเร็จสมปรารถนาทำนายว่าในเดือนสิงหาคมนี้ ชาวราศีตุลหลายๆท่านอาจจะมีเกณฑ์ได้ทำสัญญาหรือว่า เลขห้าคือดาวพฤหัสเกี่ยวกับบ้านก็ได้ มีการทำสัญญา มีการตกลงเจรจา หรือบางคนไม่ได้ทำอะไรต่างๆ ก็อาจจะได้คุยกันกับคนในครอบครัว เป็นการรับปากบางสิ่งบางอย่าง ให้ดีขึ้นก็ได้นะครับ อันนี้คือไพ่พยากรณ์ในชุดแรกนะครับ ต่อไปเป็นดวงชะตาไพ่ยิปซีเปรียบเหมือนดวงตาที่สามนะครับ ว่าชาวราศีตุลจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ ผมใช้ไพ่เสี่ยงทายหกใบนะครับ อธิษฐานให้ชาวราศีตุลนะครับ มีอะไรจะเกิดขึ้นบ้างในเดือนสิงหาคมนี้อาจจะเกิดหรือไม่เกิดก็ได้นะครับ เป็นคำอธิษฐาน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ครบหกใบแล้วนะครับ ผมจะพยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีตุลว่าอะไรจะเกิดขึ้นบ้างในเดือนนี้ สิ่งไหนที่ดีๆก็ขอให้เกิดขึ้นกับท่านทุกๆท่านเลยนะครับ อันไหนไม่ดีก็เป็นแค่คำพยากรณ์ เบื้องบนสื่อสารออกมาว่า Justice บุญกุศลกำลังถูกพิจารณาพิพากษาอยู่นะครับ ใครทำดีอะไรไว้ รอผลบุญอะไรหรือเปล่านะครับ Justice แม้กระทั่งในทางที่เป็น นามธรรม หรือสิ่งที่มองไม่เห็นก็คือเรื่องบุญกุศล ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่วแน่นอนนะครับ แต่ในทางโลกก็เหมือนกัน ถ้าท่านทำอะไรอยู่ที่ดีถูกต้อง ท่านกำลังไปฟ้องร้องยื่นเอกสารอะไรต่างมันก็สัมพันธ์กับดาวเอกสารตรงนี้นะ ถ้าใครเจรจาต่อรองตกลงฟ้องร้องอะไรอยู่ เพราะเลขแปดคือตำแหน่งของดาวราหูดาวปากคำพูด ท่านก็มีเกณฑ์ชนะสำเร็จนะครับ แต่ถ้าท่านใดค่อนข้างที่จะติดลบหน่อยในทางที่เป็นเรื่องที่ไม่ค่อยดีก็ระวังด้วยนะครับ เพราะว่า justice คือการพิพากษาการพิจารณาบางสิ่งอย่าง นี่ก็เลขแปด แปดดาบคือเอกสารสัญญา ทักสองกรณีนะครับ ราศีเหมือนกัน แต่บุญกุศลมาไม่เท่ากัน การทำดีเหมือนกัน ทำบุญสิบบาทเหมือนกัน แต่ว่าวาระจิตในการทำบุญ เจตนาแตกต่างกัน ผลนั้นย่อมแตกต่างกัน แต่ว่าในนี้ให้ระวังที่สุดการทำสัญญาค้ำประกันอะไรต่างๆ แม้กระทั่งบางท่านรับปากเบื้องบนอะไรอยู่นะครับ เราติดค้างวาจาคำพูดบนอยู่ไหม บุญกุศลที่ทำอยู่ในเดือนนี้จะส่งผลให้ค่อนข้างชื่นใจเจริญก้าวหน้าพอสมควร ท่านใดอยากได้งานใหม่ท่านก็จะได้งานใหม่ หนึ่งไม้เท้าเปรียบเหมือนการเริ่มต้นใหม่หลายสิ่งหลายอย่างในดวงชะตานี้ การเริ่มต้นแม้ทางเพิ่งเข้าพรรษามาบางท่านว่าจะเริ่มต้นไม่ดื่มเหล้าไม่สูบบุหรี่ไม่เกเรจะซื้อลอตเตอรี่แค่งวดละสองใบสมมุตินะนี่คือการเริ่มต้นทางทั้งทางจิตใจหรือรูปธรรมก็ได้บางท่านมองหางานใหม่บุญกุศลต่างๆจะคัดกรองงานที่เหมาะสมกับท่านมาแน่นอนนะครับ บุญและบาปใดๆใจถึงก่อนบุญบาปมีจริงนะครับต่อไป ชาวราศีตุลเกี่ยวเนื่องเกี่ยวกับพลังงานของสิ่งที่มองไม่เห็นค่อนข้างเยอะนะครับถ้าท่านได้ปฏิบัติธรรมมีครูบาอาจารย์มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีหลักแห่งใจหลักแห่งยึด ท่านทำต่อไปสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูท่านอยู่นะครับ แล้วก็แผ่กุศลบุญไปเรื่อยๆเดือนนี้อาจจะยังไม่ใช่เดือนแห่งความ โชคดีเท่าไหร่แต่เป็นเดือนแห่งการแผ่เมตตาปลดปล่อยจิตวิญญาณหรือส่งบุญให้กับสิ่งที่ล่วงลับไปแล้วก็ได้นะครับเพราะว่าในเดือนนี้เหมือนว่าเขารอส่วนบุญส่วนกุศลก่อนทำให้เต็มที่ก่อนนะอันนี้ก็คือพลังงานของจัสสีก็คือว่าเรายังติดค้างบางสิ่งบางอย่างอยู่ก็ได้แล้วเดือนหน้ากันยารอรับทรัพย์รอรับโชคเลยเราใกล้จะหมดท่านใกล้ใกล้จะหมดวิบากกรรมแล้วนะครับ นี่คือพันธนาการสิ่งต่างๆเหมือนการเดินทางถ้าเราทำดีทำไปเรื่อยๆนะครับ เปรียบเหมือนผมอยู่เมืองลับแลผมจะเดินทางจากเมืองลับแลไปที่กรุงเทพเนี่ยผมเดินเท้าเปล่าเอาก็ถึงอาจจะถึงช้า แต่ไม่ว่าสิ่งใดต่างๆถ้าทำเรื่อยๆสม่ำเสมอเปรียบเหมือนเส้นผมเอยเล็บเอย ทำดีเรื่อยๆทุกวันทุกวันมันก็จะงอกงามเองความชั่วเหมือนกันทำเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็จะงอกงามเส้นผมเราเล็บเราก็ยังยาวขึ้นทุกวันนะครับผลของกรรมไม่หนีไปไหนนะครับ ถ้าท่านใดทำมาเต็มที่เต็มเปี่ยมแล้วสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับท่านแน่นอนการรอคอยการได้โชคใหญ่การได้เริ่มต้นใหม่หลายสิ่งหลายอย่างบางท่านที่เป็นเรื่องความรักคู่ครองอาจจะไม่ลงตัว ก็อาจจะต้องสะสางก่อนแล้วถึงจะมีการเริ่มต้นใหม่กับบุคคลเดิมก็ได้หรืออาจจะเป็นบุคคลใหม่ก็ได้นะครับคร่าวๆประมาณนี้นะครับในดวงชะตา ทำให้ดีที่สุดทำดีเพื่อทำดี อย่าทำเพื่อ แลกหรืออยากได้แล้วท่านก็จะได้เพราะว่ากฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านก็ยังเสวยเศษกรรมวิบากกรรมเกือบทุกสิ่งทุกอย่างที่พระองค์ทำมาทุกคนได้รับผลของกรรมนั้นหลักของศาสนาพุทธให้เชื่อเรื่องกรรมและผลของกรรมคำพยากรณ์ก็มีส่วนแต่ถ้าเราทำกรรมดีกรรมปัจจุบันให้ผล เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับกรรมอดีตที่ผ่านมาให้ผล ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เริ่มต้นคิดดีพูดดีทำดีความดีก็เกิดขึ้น สิ่งสิ่งหนึ่งที่ถ้าตัดสินใจและทำเลยท่านได้ทันที ก็คือไม่ต้องไปลุ้นว่าจะถูกบนหรือล่างนะครับก็คือ ถ้าท่านเลือกที่จะไม่ทำชั่ว ท่านก็เป็นคนดีขึ้นมาทันที แต่ถ้าท่านเลือกทำบุญ คนบาปก็ทำบุญได้ คนชั่วก็ทำบุญได้ แต่คนชั่วหรือคนบาปละบาปไม่ได้นั่นเอง สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ